ไปเลยไปเลยสะบัดให้หมดเลยสะบัดให้หมดเร็วสะโพกมีเท่าไหร่ออกมาให้หมดนั่นแหละ ไปเด้งไว้เด้งเด้งไว้เอ้า
เอ๊ะโอ้โอ้ โอ้โหใครแข่งใครเก่งแข่งกัน
โอ้โห โอ้โห อ้าว ดูแลท่อน้ำ ขยะระวังอย่าทิ้งอ่ะขยะ เดี๋ยวท่อใช่แล้วหากถ้าทำอย่างนี้อ่ะ หากทำอย่างนี้เราจะสุขสันต์ น้ำก็จะไหลผ่านอ้าว
เกินเขตนี้
อ่ะไหลเวียนเยอะๆหน่อยอ่ะ สุขสำรา
ยิ้ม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 
ญแรงหมดมาเร็วเร็ว
ลืมอะไร
ยิ้มลูก
ขวา
ไม่ได้ยิน
ซ้าย
อะไรเอ
ข่วา
ย ฮะ
มารวมตัวกันอ่ะโค
เราดูก่อนนะเราดูก่อนนะ
ยิ้มหน่อยไป
นี่มา
ดันเต้ออกมา จะได้ไม่
ยิ้มลูกยิ้มยิ้ม
ไป
อ่ะ
ขวา
เต้อยากกลับบ้านไหม
ซ้าย อ่ะขวา อ่ะ
ว่าอะไรนะ
อ่ะโภชนาการดี เล่นเองเลยค่ะมาพวกเราช่วยกัน
อ่ะนั่งอยู่เฉยๆโอเค
มาเราช่วยกันดูแลท่อน้ำ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เต็มที่เลยขยะระวังอย่าทิ้ง
อะไรนะ
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
ขยะระวังอย่าทิ้งเดี๋ยวท่อน้ำตัน หากถ้าทำอย่างนี้ หากทำอย่างนี้เราจะสุขสันต์สุขสันต์ กระโดดกันหน่อยไปอ้าวน้ำก็จะไหลผ่านแล้วก็ไหลเวียนกันดี บ้านก็จะเป็นที่สุขสำราญยิ้มหน่อยค่ะ มาเลย
ยิ้ม
อะไรนะ ไม่หยุดเลยฮะ
ตัวต่อเงยหน้าขึ้นลูกอ่ะ ไป
เออดีมากฟิล์ม
ไป ขวา
ยิ้มด้วยเอ้าเอ้าเอ้า
อ้าว
แอมมี่ยิ้มลูกยิ้มยิ้มยิ้ม
ด้านโน้น
ไป
เก่งมากค่ะยิ้ม
ยิ้มเลย
ไปขา
หมุนเลยแล้วก็
นิ่งนิ่งนิ่ง
รับมา 1 2 3
ยิ้มนะคะ
กล้องกล้อง
4 5 6 7 8 9 10
ตัวต่อ